ห้านาที พร้อมแล้วนะจ๊ะ ประตูพร้อม เชิญ
ครึ่งหลังครับทีมงานสามสิบห้าน่าจะยิงอีกสักสามลูก ต่อบอลดูต่อดูในวันนี้บอลของออมสินออมสินครับเล่นเหมือนกองกลางของทีมงานของหมอนทองเลยออกซ้ายแล้วก็จังหวะซ้ายคราวนี้ไม่ตกก็ออกหลังเตะมุม
ไปดูกันเลยครับ
เล่นเหมือนเจ้าเดย์กองกลางของหมอนทองนะครับมันเตะไปได้สิบของทีมงานของบ้านเก่าครับ
มา อ่า นี่ตอนนี้กระแสกำลังดีนะ
นี่พอดีเข้าจอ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 พอดีโอ้โห
แชมป์กีฬาเจ็ดสีนะ อ่า
จังหวะนี้ของเจ้าเจ้าเดชเจ้าเดชออมสินครับ นี่ออมสินครับออกซ้ายให้เจ้าเปียว ดึงจับล็อกซ้ายเติมเต็มซ้ายดอกนี้อีกทีหนึ่งยังไม่ผ่านอยู่ดีครับโอ้ยังเคลียร์ไม่ทันยังไปไม่พ้นยังกลับไม่กล้าบ้านไม่ได้กับสะอาดมันเอี่ยมอยู่บอกออมสินครับแตะโยกซ้ายแต่งช็อตเดิมเหมือนเก่าจังหวะนี้เหมือนเดิมเป๊ะแล้วก็ตรงกลางโล่งๆนิ่งๆจ่อๆเคาะให้ยิงแล้วก็มึงให้โกรับทำไม เปิดยาวเข้ามาตรงนี้บอลยังไม่ถึงไม่ผ่านกันตรงนี้บอลจังหวะของบังเก่าออกซ้ายบังเก่าก็ไปต่อตรงนี้บังเก่าโดยจังหวะของเจ้าคิวเจ้าคิวล็อกคืนคิวเปิดย้อนไปหน่อยครับจังหวะนี้ต้องตัดจังหวะสองครับเจ้ามือของเจ้าเฟรมครับ
เอาละครับนี่ครับมาต้องบอกว่าถือเป็นการซ้อมใหญ่อีกหนึ่งมื้อครับวันนี้ครับนักกีฬาครับสามสิบคนเองมาวันนี้ครับ โอ้เต็มคันรถเลยเมื่อกี้มาเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่ยี่แปดสี่ขีด
ได้สี่ทีมโอ้โหเหลือเชื่อนี่ครับเด็กเยอะครับบ้านเก่าโรงเรียนใหญ่
โอ้โห ครับผม
โอเคครับถือมาที่ตรงไปข้างหลังครับเปิดมาตรงกลาง
แล้วก็เหมือนหลอกไปเลยตรงนี้แล้วก็เฮ้ย
มา ดูดู
ข้ามขาเราไป หรอ ไม่น่าเชื่อ ไปต่อครับตอนนี้โดนดักได้ครับบอลจังหวะนี้เสียหายดักได้แล้วเปิดขึ้นไม่ถึงมันจะแม็กไปต่อลุงไปสองต่อสามสองต่อสามเฮ้ยไม่ต่อแล้วฟ้าบาดาล จากนี้เงียบ ซ้ายลุยแต่งได้โยกหลอกยัดเลยแล้วก็ออกหลังไป ประตูกูวันนี้รับบทหนักในงานชุบที่สตูครับ เออใช่เซฟจะตายไงแล้ว เปิดยาวมาสตูให้บอลมายาวๆอย่างนี้ยังไม่ผ่านครับจังหวะดักได้บงทุ่มกลับมาไอ้เจ้าแม็กยังติดอยู่ตรงกลางเก็บตรงกลางเกี่ยวออกขวาเบิ้ลออกซ้ายทีขวาทีโยกไปโยกมาซ้ายทีขวาทีแบบนี้ตรงกลางยาวผิดจับเที่ย ดูครับส่งรูปร่างนักเตะคนละเรื่องครับแล้วก็แล้วก็ให้แล้วก็แตะประตูเซฟแถวสองยิงยัดแล้วก็เป็นประตู สี่ต่อหนึ่งครับ อาจารย์อาจารย์เหมือนทรงเหมือนเป็นเป็นชลาทิศอยู่เนี่ย อาจารย์อาจารย์ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เข้าครับ ไปต่อวิมาตรงนี้ของพระเจ้าครับบังเกายาให้บอลออกขวาครับบังเกาครับบอลจังหวะท้ายบอลของเจ้าเข้าตูเข้าตูเข้าตูดึงย้อนหลังยับเฟรมเฟรมโยกอยู่ครับตรงนี้เฟรมเปิดติดเซฟสตูคนนี้รับลูกประมาณพันกับลูกทั้งต่ำสตูครับเปิดทิ้งยาวเฮ้ยจังหวะนี้จะพอได้เก็บจะไหมไม่ผ่านแล้วโอ้โหจะเข้าก็เข้าไปได้ตัวมันใหญ่เหลือเกิน อืม เปิดสวยแล้วแต่งใหม่แถวสองเฟรมยิงแล้วพอโอ้โหประตูกูลิ้นน่วม
เมื่อกี้ใบเก่าเขามาจ่ายแล้วนะใบเหลืองหนึ่งใบนะ
โอ้โห
อ่าหนึ่งห้าสิบบาทใบละห้าสิบบาทใบเหลือง
เขาคิด
ผมก็เอาไปซื้อกาแฟให้เขาไปแล้ว
เขาคิดว่าเขาจะโดนไปเดียวนะฮะ
หลายคนก็เออหลายคนก็คิดว่าโอ้ตาตั้มเลี้ยงโอ้ไม่ใช่ครับผมเก็บตังค์เข้าใบเหลืองมาครับ
นึกว่าคนดี ฉกเงินกองกลางไปซื้อเอง
เออ เออก็ถูกเขาก็ต้องเลี้ยงกรรมการมันแก้วหนึ่งน้องมันเหนื่อย
เออ อ่า
อ่าจะกุ้งเขาก็เหนื่อย
อ่า
ต้องเลี้ยงกาแฟสักคนละแก้ว
อ่า
เฮ้ย
โดนแล้วโอ้โหประตูก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับตู้ครับ
โอ้ มันเป็นแผนผม
โอ้
นี่อ่ามันเป็นแผนผมผมให้ใส่มาทิ้งทิ้งตกรอบก่อนเข้าเข้าเข้า
อาจารย์เข้าว่า โอ้โห คิดนานที่ไหนครับอาจารย์ อาจารย์บอกมีคนบอกว่ากว่าจะเข้าได้กันนานแท้ เขาบอก บอลที่ไม่ได้พูดถึงบอลด้วย สายต่อครับไปใหม่ครับบ้านเก่าวิทยาบ้านเก่าวิทยาครับมีนักเตะผู้เล่นน้อยที่สุดกันในในการส่งในครั้งนี้ครับมีประมาณสามสิบคนครับ เปิดขยับยกคืน รอไปแล้ว
มึงแค่เอวใช่ไหมมึงเลือกก็ไม่เลือกคนประกบบ้างเลย
เออ เออโอ้โหใจมันสู้อ่ะ น่าจะติดซะทีว่าไม่ได้พูดเลย
ไปลุย นี่ครับกรรมการครับหัวหน้าชุดพระนครอาจารย์จะ
จะติจ้า
เปิด จะจะ ไม่มีปัญหาครับจะโต้กลับเร็วยังไม่ได้ครับอันไหนดีเสื้อสีเงินอะไร
เฮ้ย สลับหอมนี่ลำมาเลยกูลำมาเลยโอ้โห
ไอ้ตัวนี้
ดูดูไล่เลยมึงไล่เลยมึงสู้เลยมึงสู้เลยสู้เลยมึงสู้เลยสู้เลย
อ่ะ อ่าเออ สู้แล้วสู้แล้ว
สู้ละ
สู้แล้วสู้แล้ว
เต็มที่แล้ว
อ่าสู้แล้ว
โอ้โห
เอาละครับนี่ครับไปออกขวาครับไปไม่ได้ดูพื้นที่เลยก็มาครับตบบุรา
อืมไงดีครับมันออก
กลับแล้วอนนท์ไข่พระแท่นโอเค
พระแทนพระแทนโชคดีพระแทน
โอเคโอเคโอเค
คนนี้มาใหม่นะ
โอเคมาดิเขาลอกโอ้เขาลอกไม่มาได้ไง
พูดพูดเลยมันโกรธโกรธเยอะ
เออพูดพูดมันกัดฟันยังไง
แต่แม็กครับนี่ครับมิสเตอร์แม็กล็อกสวยมิสเตอร์แม็กล็อกดีมิสเตอร์แม็กล็อกได้มิสเตอร์แม็กเอาไปมิสเตอร์แม็กล็อกซ้ายขวาแล้วก็เออ
อ่ะ ยังอยู่ยังอยู่
อ้าว โอ้ไม่ใช่บอลแหละ
เปิดมาโอเคสวยมาแล้วเก๋ก็มาดูทางขวาไหลหนึ่งหนึ่งน้ำตูจับลายหนีมาแปะใส่ผู
อย่าไม่พลาดกันมันก็เราได้โอ้โหลูเบียดตังกันสองสัปดาห์เอาไปอยู่เอาคนแล้วกูสู้แล้วกูสู้แล้วกูไปแล้วกูสู้แล้ว
ได้ไหม
ได้ป่ะ
ไม่ได้
เออรองเท้ามึงหกผิวมาก
ไอ้บอลมึงไม่ตัดผมนี่ว่าทีหลังมึงตัดผมอ่ะ พวกนี้ก็ลูกดัก
เบิร์ดให้จะแม็กครับไม่ถึงจะแม็กบอลเก็บได้ของบ้านเก่าออกขวาแล้วก็ระเบิดกระเยบดูลากไหลแต่งเติมหนึ่งสองไหลกลางมาย้อนหลังเพื่อไม่ได้ครับ
เออเออเออ อะไรก็ไม่ถูกใจ เออเฮ้ย
ยิงออกสุดใจป่ะ
เออถูกใจ นี่ครับไปดูต่อครับออกหลังเรียบร้อยครับ จับเป็นบอลให้ได้เล่นกับทางด้านของ เทปแบ็คขึ้นมาครับผู้รักษาประตู
นี่เจ็บประตูเปิดยาวขึ้นมาแต่สูงจังหวะแม็กครับแต่ว่าไม่ผ่านอยู่ดีติดเพียงงานของเนี่ยล็อกลากลุยไปโดนตะกัดออกข้างไม่ออกด้วยครับแต่งในเข้าในสวยเปิดในดีบอลของบ้านเก่าวิทยาแทงเข้าขวาแต่งดีมากแล้วก็ขวาโอ้โห
เอ้ย โอ้โหไม่ไหว
ไม่ไหวจริงๆสามตัวโอ้โห
ไม่ไหวไม่ไหว เออมันก็เด้ง
เซฟแล้วเซฟเล่าครับโอ้โห หกประตูต่อหนึ่งครับ กูพูดแล้วก็ผิดไปหมดเลย ยัง ยัง ไปต่อรู้ไหมครับตอนนี้ ไอ้ตั้มพลาดนี่ กูพลาดก็ผิดไปหมดหรือยัง
ถามถามหัวหน้าทีมอยู่ ดีครับยังไม่ได้ครับมาที่เรามิสเตอร์แม็กมิสเตอร์แม็กมาแล้วหวางขาตัวนี้มาไม่ได้ครับพาหนีต่อโยนตักขึ้นมาจ้องไว้จ้องไว้นี่ครับจ้องไว้ก่อนตาจ้องไว้จ้องไว้เอ้ยจ้องไว้
มึง
จ้องอย่างเดียวครับ
เชียร์ดิ
เออจ้องอย่างเดียวไม่ได้เลยเลย
พัก พักเป็นกลางเลย
โอ้โหดูจากกันขวาครับเอาครับที่ตรงกลางยิงไกลเรียกว่าแล้วก็หลุดออกหลังไปเลยครับ
ตั้งใจเข็นตัวไปครับตอนนี้เอาลงไปนี่ให้มันลงไปเออไปยืนรอขาแข็งมาเลย
เรียกไดมอนด์เอาใครออก ป่านนี้แล้วจะรออะไรให้มันเล่นมั้ง
โอ้โหเออเด็กที่ยังไม่เล่นเล่นบ้าง
เออไอ้ไข่ไม่ได้ลงเลยมันต้องลงบ้างแล้ว
เออ เด็กที่ยังไม่ลงอะสายภาพต้องลงบ้างนะครับ
เออ
เพราะว่ายังไงเราใส่ชุดไปแล้วต้องลงด้วยครับ
ทำไมมึงจะรอให้กลับพลิกเอาไปนะเจ็ดหกนะ
รอให้เจ็ดเฮ้ย
<laughs> เล่นแล้วครับ
นี่สมมติว่าถ้าเกิดทีมงานของสายภาพพลิกไปชนะเจ็ดประตูต่อหก ผมเดินกลับบ้านครับ
กลับเถอะกลับเถอะอยู่ทำไมนะ โอ้โหยังไม่ได้ครับอ้าวครับสวยไอ้ลายนี้มาได้ประตูดูแถบขวามาแล้วเปิดบุกประตูเฮ้ย
รอได้เลย ลูกประตูสุดยอดขนาดประตูเลยโอ้โห
มันสู้อยู่แล้ว
แต่ว่ามันไม่ไหวแล้วลูกที่โดนครับแม่เปิดจามาลองลองดูประตูสองปีป่าประตูสองปีป่าประตูสองปี ตัวสูงแล้วเว้ยโธ่น่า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 
สูงกว่าเข่ากูหน่อยเดียว ไม่น่าไปหาจ้างเขา ไปครับบอลอะไรขึ้นมาครับเออแบ่งกันเล่นมั้งครับ
เออไอ้คนไหนที่ยังไม่เล่นเล่นเยอะๆอ่า
อันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่สบาย ไม่สบาย
ไม่สบายอ๋อ
เออนั่ง ถ้าเด็กคนไหนอยากเล่นมันอยากเลยอันนี้ตาจะหลับไปแล้ว
ไม่ไหวไงไม่รู้ยังไงวะ
อ่าไม่ไหวใจไม่เอาใจไม่เอา
ไม่สบาย
อ๋อ
เออ
ไม่สบายกินยา
เออ
เดี๋ยวเย็นนี้พอบอลจบมันก็วิ่งป่อ
เจ้าตีศิลาอนุมัติครับเตะได้สามครับ ซ้ายปัดประตูปัดออกไปอีกครับเตะมุม มันไม่เอาแล้วใช่ไหม ซ้ายดอกนี้โอ้โหบอลออกหลังไปครับ คู่ต่อไปด้วยกันครับแพ้ตกรอบชนะเข้ารอบครับพลิกง่ายๆคู่ต่อไปครับระหว่างทีมของ บันดิน อะคาเดมี่กับมนัสนันท์ ออกขวามาใหม่ครับตอนนี้ลงมาตามมาแล้วกูเลี้ยงเองกูเลี้ยงเองกูเลี้ยงเองกูโมโหแล้ว
เออ
อืมกูเล่นหน่อยให้เขาจอบ้าง ไอ้บอลมันขึ้นไปอีกบอล
มาครับมาแล้ว
เออไอ้บอลสู้โดดนี่มึงเออโดดเออโดด
ไอ้เหี้ย
โดดหัวไปไม่ได้แล้วก็ลากเองเลยมันลากเก่าออกขวายิงแล้วก็โอ้โหประตูกูแม่งยอดเยี่ยมมากครับ
เอาในเกมนี้เหรียญทองเอาประตูไป
โอ้โห
นี่ต้องบอกว่าเป็นเดอะแบกวันนี้นะ
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วเตะมุมเตะมุม
มีผู้สาวตูกับเจ้าแม็กครับแต่ไอ้บอลนี่ก็สู้มันเนี่ย
ฝั่ง แต่ตัวมันเล็กนะ
อืม
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาดูกันใหม่
เล็กกว่านี้อีก
เออไม่ไม่ใช่พรุ่งนี้มันสู้ได้แน่พรุ่งนี้มันวันนี้แน่
นี่
พรุ่งนี้
มึงวางแผนไม่ได้ใช่ไหม
พรุ่งนี้เนี่ยเจอกับเขาตะพันก่อนนะ
พรุ่งนี้เตะสองนัดเหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่พรุ่งนี้เตะสองนัด
วันวันนี้เตะสองนัด
รุ่นแรกเนี่ยเป็นสิบปีกับสิบเอ็ดปีรวมกันอ่าสิบปีสิบเอ็ดปีรวมกันเจอเขาตะพันแล้วก็ไม่เกินสิบสองปีเจอสัมมาราม
เออ
อ่าสองนัดพรุ่งนี้
โอ้โหเด็กสกอร์บอกกูยังกันเปลี่ยนเลยทีนี้เริ่มเย็นแล้วจะจ่ายตังค์เริ่มมาเพียบหมดแล้ว
มึงฝันไม่เคย
เออ
ไปส่งท้ายช่วงท้ายครับพวกเราครับนักกีฬาครับ
กูกูจะไม่พอใจกรรมการไปแล้ว หมดเวลาครับการแข่งขันในครึ่งหลังครับเจ็ดต่อหนึ่งครับ ไม่เป็นทางเลยครับเราก็รู้รู้อยู่ว่าบ้านเก่าย